เสื้อผ้าอะไรเยอะแยะเนี่ยซื้อมาใหม่
เอาแล้วทำไมอ่ะเสื้อก็เสื้อผ้าปื้มเงินก็เงินปื้มเกี่ยวอะไรกับพี่
งั้นหงุดหงิดอะไร
ยุ่งอะไรอ่ะ
เพิ่มเป็นไงบ้างทำอะไรอยู่
ก็ไม่เห็นเหรอคะเลือกเสื้อผ้าอยู่
พูดจาดีๆไม่เป็นเหรอ
เอาแล้วนี่พูดไม่ดีตรงไหนอ่ะ
หงุดหงิดอะไรพี่เสื้อผ้าอะไรเยอะแยะเนี่ยซื้อมาใหม่
เอาแล้วทำไมอ่ะเสื้อก็เสื้อผ้าปื้มเงินก็เงินปื้มเกี่ยวอะไรกับพี่วุ่นวาย
หงุดหงิดอะไร งั้นหงุดหงิดอะไร
ยุ่งอะไรอ่ะ
ที่รักทำอะไรอยู่จ๊ะโอ้พิมพ์ซะเยอะเลยทำงาน
ก็ทำงานที่พี่สั่งไงสั่งอะไรตั้งหนาเยอะแยะเนี่ยก็ทำให้อยู่
โอ้ตั้งใจมากทำไมดูดุดันจังที่รัก
เยอะ
อารมณ์ไม่ดีเหรอ
เยอะเข้าใจไหมเยอะอ่ะ
อะไรเยอะ
งาน
อ๋อนึกว่าเธอเยอะคิดอะไรวะดูเยอะๆนั่นเนี่ยวันนี้เนี่ย เก็บของอยู่เหรอจ๊ะที่รัก
ซักผ้าอยู่มั้ง
ทำไมวันนี้ขยันจังมาเก็บแทนแม่บ้านด้วย
เห็นว่ามันลงแต่แรกว่าทำไมไม่เก็บอ่ะรู้ไหมว่าปวดท้องเนี่ย
นี่มันเป็นงานแม่บ้านแล้วเธอมาทำทำไมล่ะ
ก็มันรก
ไปสั่งแม่บ้านทำสิ
เห็นลงว่ามันขัดหูขัดตานู่นแม่บ้านปลูกต้นไม้เธออยู่ไง
เธอก็รอแม่บ้านมาทำก็ได้
ปวดท้องถามอะไรเยอะแยะ
ปวดท้องเหรออ๋อปวดขี้ใช่ไหมปวดขี้ใช่ไหม
โอ๊ยไม่อยากได้ยินเสียงหยุดพูดไปปะ
เนี่ยทำไมมันดูหงุดหงิดง่ายจัง เอ้ยใช่หน้าเจ็ดหลังเจ็ดไฮโซปื้มมันจะเป็นเมนช่วงวันที่กลางเดือนสิบสี่ สิบห้าเนี่ยมันจะเริ่มเป็นเมนแล้วหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเฮ้ยรู้วิธีแก้ให้อารมณ์ดีแล้วเว้ย <laughs> ปวดท้องขนาดไหนถึงมือ ceoman หายเหวี่ยงทุกคนที่รักจ๋าอาการปวดท้องเป็นไงบ้างครับ
ปวดปวดมากเลยเนี่ย
อ่าพี่ซื้อมาให้หนึ่งใบการปวดท้องเป็นไงบ้างครับ
ปวดอยู่แหละ
อ่ะพี่ซื้อมาให้หนึ่งใบครับการปวดท้องเป็นไงบ้างครับ
เหมือนดีขึ้นเลยอ่ะ
จริงเหรอ อ่าอันนี้พี่เอามาให้อีกหนึ่งใบรวมทั้งหมดสามใบ
เหมือนหายเลยอ่ะพี่วันนี้หล่อนะเนี่ย
จริงเหรอให้รางวัลพี่หน่อยสิ
ไม่จริง
อืมน่ารักนะเนี่ย <laughs> เมียใครปวดท้องไปลองทำตามดู
เอ๊ะเพิ่งปวดท้องด้วยเหรอปวดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นรู้ตัวเลย